สวัสดี FC เพื่อนๆที่ชอบพระด้วยกันนะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่หมอลำอาราธนาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยุคแรกๆเลยนะครับ ผมดู รายละเอียดเนี่ยน่าจะทันยุคนะครับ เนื้อหามวลสารเป็นเนื้อหาของวัดระฆังยุคต้นๆหมดเลยนะครับ แต่พิมพ์นี้ รู้สึกว่าจะหายากมากในประเทศไทยผม หาดูมาทุก หลายๆแผง ที่ร้านรับเช่ารับซื้อ รับขายนะฮะ ไม่มีพิมพ์นี้ส่วนมากก็มีแต่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์นู่นนี่นั่นนะฮะ แต่พิมพ์นี้ไม่มีนะฮะ ผมได้ครอบครอง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 25 นะครับ พระองค์เนี่ย เพราะว่าผม ไปเป็นลูกศิษย์เด็ก เป็นเด็กวัดนายโลง ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ วัดนายโลง วัดหลวงปู่รอดนะฮะ ที่เบี้ยแก้หลวงปู่รอดหรือว่ารุ่นแรกเหรียญของท่านเนี่ยโด่งดังเป็นพิเศษนะฮะ สุดยอดนะครับ ฟอร์มของพระองค์นี้ก็เหมือนพระสมเด็จทั่วไปแต่มัน จะองค์ใหญ่นะฮะองค์ใหญ่กว่า สวยงามครับเนื้อแตกลายงาเนื้อสังคโลกแตกลายงานะครับมันวาว ผมแช่น้ำมนต์เป็นน้ำมนต์แช่เป็นน้ำทำน้ำมนต์กิน ในช่วงวิกฤตเรื่องโรคระบาดนู่นนี่นั่นนะ ตลอดนะฮะเป็นประจำ พระก็ยังไม่สึกกร่อนไม่อะไรไปไหนฮะยังเหมือนเดิมฮะ ถ้าตรงไหนที่เราจับบ่อยๆ ก็จะวาว เป็นมันเนื้อมันวาววาวฮะ FC ดูนะครับผมจะซูมเข้ามาให้ดูอีกทีหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ เป็นไงฮะ ดูเนื้อหามวลสารสิครับ สุดยอดไหมครับ ลองมาอีกมุมหนึ่งสิครับเป็นไงครับมุมนี้ครับ เอียงให้ดูมุม ด้านนี้นะครับ เป็นไงครับ รักแร้นี่จะ ด้านซ้ายเนี่ยจะยกสูงกว่านะครับเหมือนฟอร์มวัดระฆังนะครับ ตรง จะเห็น เป็นรอยฝ่าเท้ารอยฝ่าเท้าขัดเพชรนะฮะ มือก็วางตรงกลาง แล้วก็มีเส้น ผ้าพาดมา ด้วยนะครับมีเป็นรูปแบบนี้แหละครับดูเอา เนื้อนี่เนื้อวัดระฆัง แท้ๆเลยนะครับ ดูเอา สวยงามนะครับพระองค์นี้ ก็เป็นคู่ชีวิตคู่ใจผมมาตั้งแต่ปี 2524 นะครับเพราะว่า พระองค์นี้หลวงพี่สังคมเข็มกิจโต ตอนนั้นท่านเป็น พระ เลขาอยู่ในวัดในโรงผมไปเป็นลูกศิษย์ รับใช้ท่านตอนนี้ท่านก็ไปอยู่อเมริกาหลายสิบปีแล้วนะครับเป็น 20-30 ปีแล้วครับท่านหนีจากประเทศไทยไป ท่านมอบพระองค์นี้ไว้ให้ผมนะครับเพราะว่า ท่านบอกว่าท่าน เก็บมาจากใต้ฐานพระพุทธรูปวัดนายโลงนะครับผมถึงมั่นใจว่าหลวงปู่รอดท่าน ได้รับจากพระ สมเด็จพุทธาจารย์โต เพราะว่าสมัยก่อนท่านจะแจวเรือพายไป เส้นทางวัดในโลงไปแถวนี้แหละครับบิณฑบาตหรือว่าไปธุระ น่าจะเอามอบให้หลวงปู่รอดวัดในโลง หลวงปู่รอดก็เอาไปไว้ในใต้ฐานวัดในโลงนะครับ ใต้ฐานพระพุทธรูปในโบสถ์นะครับ หลวงพี่ก็เลยทำความสะอาดและเก็บมาให้นะครับ บอกว่า กูได้ของดีเอามึงเอาไปองค์หนึ่งมันมีอยู่สององค์ มีหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน รุ่น ยุคแรกๆนะฮะ ท่านก็เลยเอาหลวงปู่ทวดใส่ย่าม องค์นี้เอาให้ผมนะครับช่วยกันทำความสะอาดนะฮะ ที่นี้ผมก็ได้ครอบครองมารู้สึกว่า สดชื่นสุขใจยิ่งนักที่ได้องค์สมเด็จพุทธาจารย์โต เป็นผู้ สร้างผสมมวลสารนะฮะดูเอานะครับ ผมว่าสุดยอดเลยนะครับ ต่อไปจะให้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะสวยงาม เรียบหลังเรียบดูนะครับเนื้อหามวลสารนะฮะด้านหลังนะครับ เนื้อมวลสารต่างๆนะครับ เป็นไงฮะ เนื้อองค์พระก็จะอย่างนี้นะฮะ มวลสารจะสมบูรณ์มากครับ แตกลายงาตามร่องนะครับ ดูเอานะครับ เดี๋ยวจะให้นิ่งๆนะ จะให้ดูตรงลายแตกและก็เม็ด ดำเม็ด ผงพุทธคุณจะนะฮะ เป็นไงฮะรอยจ้ำๆเหมือนรอยเอาเข็มแทงเป็นจ้ำๆเลยหลังๆนะฮะ เป็นจุดๆจ้ำๆเหมือนเราเอาเข็มจิ้มจิ้มจิ้มนะฮะ เป็นไงครับ เนี่ยเม็ดดำเนี่ยเม็ดเหล็กไหลเม็ดนี้ชัดเจนเลยนะครับกับ ข้างบนนี้จะเป็นสี เม็ด ออก ดูมองดูเลยนี่เป็นดำๆนะครับถ้าส่องด้วยกล้อง 15x 12x หรือ 10x จะส่องเข้าไปจะเห็นตรงมุมขอบด้านบนจะเห็นเป็นสีฟ้านะครับ มีเม็ดเดียว สีฟ้าจะมีอยู่เม็ดเดียวในเม็ดใหญ่กับอยู่ ข้างๆกันข้างบนอีกน้อยหนึ่ง พอมองเห็นนะฮะ เป็นไงครับ นี่แหละของแท้นะครับผมว่านะ เนื้อหาที่ มวลสารที่ว่า เด็ดๆอยู่ในองค์ดังๆอยู่ในนี้หมดนะฮะ ผมว่าอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ รวมอยู่ในองค์นี้หมดเหมือนกันนะฮะดูเอา ผมจะหามุมไม่ให้มันสะท้อนแสงนะฮะ เพิ่มความขยายอีกนิดหนึ่ง F4 โอเค อ้าวดูอ้าวของแท้เนื้อหามวลสารก็จะอย่างนี้นะครับ ดูด้านหน้าต่อนะครับ เพราะว่าพระองค์นี้ผม <laughs> เลี่ยมแบบ กันน้ำแบบดีเลยนะครับสุดยอดเลยละครับ ผมจะเลี่ยมกันน้ำ ไม่มีน้ำเลยล่ะ ไม่มีสิทธิ์เข้าได้เลยครับน้ำทุกวันนี้ผม มีช่างทำแบบสวยงามนะ แล้วก็เข้าในกรอบสแตนเลสเหมือนเดิมได้นะคือเลื่อมกันน้ำนะฮะ สุดยอดนะครับ ตรง รักแร้ซ้ายขวาเนี่ยข้างซ้ายองค์พระหรือว่า ขวามือเราเนี่ย จะสูงกว่าและปลายยกแหลม นิดหนึ่ง นะฮะแต่ถึงไม่ขั้นไม่แหลมจนเกินไป ด้านขวาจะต่ำหน่อย เกตชนทะลุนะฮะ สุดยอดครับจะมีเส้นซ้อนข้างๆทั้งสองข้างนะครับ จะไม่ติดเส้นสองข้างนี้จะไม่ติดนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีองค์พระสมเด็จ ฐานสิงห์ สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีท่านได้สร้าง ไว้ให้ลูกให้หลานกราบบูชา เป็น มงคลแก่ชีวิตในครอบครัว ก็ขอ อาราธนาบารมีของท่านจงช่วยคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้า และ FC ทุกท่านลูกหลานทุกท่านทุกคนให้มีความสุข มีความเจริญอย่าเก็บอย่าจน ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญในชีวิตหน้าที่การงานนะครับ สวัสดีครับ FC ครับ ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ